ลัคนาราศีตุล ทำ3เรื่องนี้ได้ใน45วันนี้จะอยู่รอดปลอดภัยสำเร็จแถมรวยมาก สวัสดีครับทุกท่านวันนี้อาจารย์เกรทเทวาครับ มีเรื่องอยากจะมาฝากบอกกับชาวลัคนาราศีตุลครับ เพราะว่าจะมีดาวอังคารครับโคจรปะทะดาวเสาร์ครับวันที่15มีนาคมนี้ครับและอยู่ยาวไป45วันครับถึงวันที่23เมษายนเลยนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าเสาร์ถึงภูมิมังระวังเหตุเกิดเพลิงอาเพศไม่ชิบหายหมู่โจรกำเริบวุ่นวายนี่คือคำพยากรณ์ของดาวอังคารเจอดาวเสาร์ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีเรื่องอยากจะมาฝากแต่ไม่ต้องกังวลนะครับอาจารย์จะบอกทางแก้ให้เรียบร้อยเลยเพราะว่า ฟังช่องอาจารย์เกตเทวาฟังก่อนรู้ก่อนลงมือทำก่อนก็รวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็จะได้รอดก่อนเนี่ยครับทีนี้มาเริ่มข้อแรกกันเลยนะครับ ดาวอังคารเนี่ยเป็นตัวแทนดาวภพกระดุมพระการเงินของชาวตุลครับเมื่อดาวการเงินเจอคู่ศัตรูเนี่ยแปลว่าการใช้เงินเราช่วงนี้ต้องรอบคอบประหยัดใช้แต่พอดีไม่สุรุ่ยสุร่ายระวังจะมีรายจ่ายเยอะนะครับและยิ่งดาวอังคารเป็น5กับลัคนานะครับและดาวเสาร์อีกก็เป็น5กับลัคนาเนี่ยเรียกว่าได้เกณฑ์พินทุบาทครับลวิภูมะทั้งโสลาปัญจะแก่ลัคนานี่ไงเห็นไหม เพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องการเงินนะครับ2ระวังแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือพี่มิตรไม่ใช่มิตรภาพนะครับมิจฉาชีพครับ โจร อะไรต่างๆพวกนี้เลยนะจะโทรมาจะส่ง message มาจะมาชวนลงทุนหรือมาหลอกลงทุนนี่อาจารย์เจอกับลูกดวงอาจารย์เลยครับก็คือแรกๆทำดีตีสนิทพูดคุยเข้าอกเข้าใจหลังๆเริ่มชวนลงทุนแรกๆก็จะได้ก่อนแล้วพอได้เสร็จก็จะชวนลงทุนอีกแล้วก็ลงอีกใช่ไหมครับสุดท้ายนี่แหละพอลงเยอะก้อนใหญ่นั่นแหละเริ่มไม่ได้แล้วครับก็จะมีปัญหาก็จะต้องไปฟ้องร้องต้องไปออกสายไหมต้องรอดต้องไปออกโหนกระแสต้องไปแจ้งตำรวจเห็นไหมถ้าเรารู้ก่อนว่าจะมีเรื่องราวแบบนี้ตั้งแต่วันที่15มีนาถึง23เมษายนเราก็ไม่ไปเชื่อไม่ไปคุยไม่ไปลงทุน ข้อความแปลกๆไม่เสร็จแปลกๆก็ไม่ต้องรับเบอร์โทรแปลกๆนะเราก็จะรอดนะครับ แล้วอังคารเสาร์เนี่ยคู่ศัตรูอยู่ในเรือนปุตตะก็หมายถึงลูกหรือบริวารอีกลูกมีเกณฑ์ใช้เงินเยอะมีเกณฑ์จ่ายเงินให้ลูกอะไรแบบเนี้ยนะหรือแก้ปัญหาก่อนถึงจะได้เงินเหนื่อยก่อนถึงจะได้ตังค์นี่อย่างเงี้ยก็ให้รู้ไว้ว่าช่วงนี้เงินมันจะมายากหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดยังขยันตั้งใจมุ่งมั่นก็ยังได้อยู่ระวังเงินหรือของมีค่าหายเนี่ย เสาถึงเกิดเพลิงอาเพศหมู่โจรกำเริบวุ่นวายโจรเนี่ยหมายโจรตัวเป็นๆเลยก็ได้มาปล้นเราก็ได้นะหรือบางทีลืมเองทำของหายเองก็มีสติวางของไว้ไหนช่วงนี้ก็ต้องเช็คให้รอบคอบหรือออกไปไหนเนี่ยไม่พกของมีค่าติดตัวไปเยอะไงเพราะลืมหายก็ได้หรือสองไปโดนปล้นอีกรีบอยู่นี้เห็นไหม ปล้นทองอะไรเงี้ยโอ้โหขับมอเตอร์ไซค์มาฉกเราเลยที่คอก็มีนะครับเพราะนั้น ช่วงเวลานี้แหละเลยอยากจะฝากเตือนไว้นะครับเราจะได้ไม่เสียเงินเยอะไม่ลงทุนอะไรแปลกๆไม่ให้เพื่อนยืมเงินไม่ให้ใครยืมเงินดีกว่าเพราะถ้ายืมในช่วงดาวแรงๆอย่างนี้ก็มีสิทธิ์จะไม่ได้คืนนะครับนะเพราะฉะนั้นในเรื่องการเงินก็ฝากไปด้วยนะครับ ต่อมาดาวเสาร์ครับเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุซึ่งหมายถึง คนในบ้านครอบครัวบ้านรถเนี่ยนะเพราะฉะนั้น ก็ต้องเช็คระบบไฟฟ้าในบ้านไง safety cut มีไหมสายไฟมีปัญหาชำรุดอะไรหรือเปล่าหรือระบบแก๊สห้องครัวเตาแก๊สปิดแก๊สให้ดีนะถ้าแก๊สเก่าแล้วก็ไปเปลี่ยนนะครับระบบน้ำก็ได้ น้ำรั่วท่อน้ำพังท่อน้ำอุดตันอะไรเงี้ยเช็คให้ดีนะครับข้าวของที่อยู่ในบ้าน เห็นไหมก็คือ มันอาจจะชำรุดทรุดโทรมถึงเวลาต้องเปลี่ยนนี่นะก็เปลี่ยนได้เลยนะครับจังหวะนี้ แล้วก็ตรวจสุขภาพคนในบ้านให้ดีดูแลสุขภาพคนในบ้านด้วยหรือจะทะเลาะกันอีกก็ได้ คู่ศัตรูเนี่ยพูดจาไม่เข้าหูก็จะทะเลาะกันเพราะฉะนั้นก็พูดจากันดีๆละกันอะไรเงี้ยหรือพากันไปท่องเที่ยวเปลี่ยนบรรยากาศแก้เคล็ดได้จัดบ้านใหม่จัด ห้องนอนใหม่ จัดเปลี่ยนผ้าปูที่นอนใหม่ เนี่ยใส่เสื้อผ้าใหม่นี่ก็ช่วยได้จัดบ้านให้มีระเบียบไม่รกเดินจะได้ไม่ไปชนนั่นนี่นู่นเห็นไหมพูดจากันดีๆอันนี้ก็รอดแล้วในส่วนของบ้านส่วนของรถก็เช็ครถให้ละเอียดหม้อน้ำความร้อนแบตเตอรี่ถ้าเป็นรถไฟฟ้ารถ EV ก็ต้องไปเช็คเรื่องระบบไฟฟ้าระวังแบตลูกเล็กแบตหน้ารถหมดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือตัวชาร์จที่บ้าน wall charge home charge มีปัญหาได้นะครับสายไฟร้อนเลิ้นอะไรนะเราก็ดูให้ดีนะอันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนแล้วก็ขับรถไปอีกก็ไม่หัวร้อนขับตามกฎจราจรเลยนะ เมาไม่ขับหรือจะมีคนที่ขับรถไม่ถูกจุดมาปาดซ้ายปาดขวามาเบียดเราเนี่ยเราก็อย่าไป อภัยได้ก็ให้อภัยยอมได้ก็ยอมไปก่อนดีกว่านะครับหรือถ้ามันไม่ถูกกฎหมายจริงๆเราก็ถ่ายคลิปไว้มีปัญหาไปแจ้งตำรวจแจ้งตำรวจจราจรนะครับอย่าแก้ปัญหาด้วยตัวเองไปโวยวายอะไรเงี้ยเนี่ยเราจะโดนเองนะครับอันนี้ก็ต้องบอกนะนี่คือทางรอดและทางแก้เพราะนั้นถ้าเรารอดเราก็จะได้รวยเพราะถ้าเราไปเผลอไปมีเรื่องกันนะฮะแทนที่จะได้ทำมาหากินก็เจ็บตัวไงก็ไม่ได้ทำงานก็จนอีกนะครับนะอันนี้คือข้อที่2บ้านรถ คนในบ้านนะครับข้าวของเครื่องใช้ต่างๆส่วนข้อที่3ข้อสุดท้ายครับอังคารก็เป็นตัวแทนภพปัตตนิ ความรักคู่ครองหุ้นส่วนถ้าเป็นเรื่องหุ้นส่วนก็ช่วงนี้จะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องช่วงนี้เพิ่งลงทุนอะไรร่วมกันดีกว่านะครับจะได้ไม่โดนอะไรที่มัน ร้ายๆแรงๆหรือจะได้ไม่มาเป็นเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อกันมาหักหลังกันมาฟ้องร้องกันนะถ้าเป็นเรื่องหุ้นส่วนเรื่องลงทุนหรือหุ้นส่วนจะไม่ค่อยได้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะก็ทำใจเข้าใจหน่อยนะครับ หรือถ้าเป็นเรื่องคู่เรื่องความรักเนี่ย คนโสดนี่ไม่ต้องรีบเลยนะใจเย็นๆ คือมันผ่านช่วงเวลาดีๆมาแล้วอ่ะ เพราะต้องนานมากเลยดาวพฤหัสมาทับตั้งแต่เมษาปีที่แล้วจะออกก็เมษาปีนี้ถ้าเจอไปแล้วนะครับแต่ถ้ายังโสดอยู่เนี่ย โอ้โหอังคารเสาร์ครับดาวความรักไปเจอคู่ศัตรูมันจะมีแต่ปัญหามีแต่อุปสรรคมีแต่มันหลอกมาลวงมาฟันเราทิ้ง มาแบบกลายเป็นมือที่สองมือที่สามกลายเป็นเมียน้อยเป็นโก้งเป็นกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ดีนะคนโสดโสดต่อก่อน คนมีคู่ประคับประคองดูแลเอาใจแฟนเจ็บไข้ได้ป่วยง่ายนะครับจริงใจ ใครมีโลกหลายใบไม่รอดโดนจับผิดโดนเช็คบิลนะครับ นะอย่าทำอย่าสร้างปัญหาช่วงนี้ความรักก็ต้อง เข้าใจกันหรือมีสเปซมีพื้นที่ส่วนตัวให้แก่กันหรือพาไปทำบุญร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยก็จะช่วยได้หรือพากันไปเที่ยวเปลี่ยนบรรยากาศไม่งั้นเดี๋ยวจะทะเลาะกันซะเปล่าๆอยู่ในที่เดิมๆนะอันนี้ก็ทางแก้ทางหนึ่งเหมือนกันนะครับ และเมื่อครบ3ข้อนี้ก็หวังว่าทุกท่านจะใช้ไกด์เป็นแนวเป็น guideline เป็นแนวทางได้นะครับแต่อย่างที่บอกแบบถ้าอยากจะดูแม่นๆลึกๆเนี่ยเพราะนี่ถ่ายแค่ดาวจร2ดวงของจริงต้องดูดาวพื้นดวง10ดาวจรอีก10ครับ add ไลน์ @เทวา65นะครับหรือสแกน QR code นี้ก็ได้นะครับค่าครูเพียง799 บาทเพียงเท่านั้นครับทำตามที่ไลน์บอกรับประกันได้ดูภายใน24 ชั่วโมงหลังจองมาครับรวดเร็วมากๆครับเนี่ยดูก็ add ไลน์มาได้เลยนะ ก่อนจากกันไปครับก็เสริมดวงกันหน่อยดาวแรงครับต้องทำบุญกันหน่อยบริจาคเลือดสังฆทานยาปล่อยสัตว์สร้างโรงพยาบาลเครื่องผ่าตัดศัลยกรรมเป็นต้นนะครับและช่วงท้ายครับอาจารย์ยังจะมีกิจกรรมบุญครับมาร่วมบุญกับอาจารย์เกตเทวาได้อีกครับจะเป็นบุญอะไรฟังตามนี้ได้เลยครับ และช่วงนี้อาจารย์เกรทเทวาครับเปิดรับเจ้าภาพครับฝากดวงแผ่นทองพร้อมเครื่องพิธีบวงสรวงบูชาท้าวเวสสุวรรณแบบ VIP ครับเพราะเนื่องจากช่วงนี้ก็เห็นกันอยู่ครับดาวพุธปะทะราหูไม่พอนะครับยังมีดาวอังคารปะทะดาวเสาร์อีกด้วยนะครับจึงขอทำพิธีขอบารมีท่านท้าวเวสสุวรรณให้ประทานพรให้แคล้วคลาดปลอดภัยประทานทรัพย์สมบัติบันดาลโชคการงานก้าวหน้าหมดหนี้หมดสินขจัดปัดเป่าอุปสรรคพยันอันตรายนะครับการค้าขายปังยอดขายสนั่นแก้ปีชงมีวาสนาได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีร่ำรวยมีอำนาจสมหวังในความรักแถมยังป้องกันคุณไสยคุณคนป้องกันภูตผีปีศาจที่จะมาทำร้ายเราได้ด้วยนะครับการเรียนการสอบก็ได้ผลดีเงินทองไหลมาเทมาครับเพราะท่านท้าวเวสสุวรรณเป็นปางประธานทรัพย์เห็นมือไหมครับเนี่ยมีคำว่ารวยครับเราจะได้รวยกันไงครับตรงนี้ และถ้าอยากจะทำไม่ยากเลยครับ add ไลน์ครับ @เกตเทวา65 ครับแล้วก็ทักว่าฝากดวงท้าวเวสครับ แล้วหลังจากนั้นสามารถที่จะบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพ.ศ.เกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดครับอาจารย์ก็จะได้ทำแผ่นทองดวงให้ด้วยนะครับแล้วก็โอนบูชาดวงแผ่นทองมาได้เลยนะครับท้าวเวสสุวรรณ499 บาทเพียงเท่านั้นครับ ถึงเวลาอาจารย์จะทำชุดบวงสรวงให้เลยนะครับมีภาพส่งให้ดูอย่างแน่นอนจุดประทัดดังเฮงรวยครับวันนี้ถึง31มีนาคมนี้เท่านั้นนะครับใครร่วมบุญกับอาจารย์เกตเทวะก็ขอขอบคุณและขออนุโมทนาบุญนี้ด้วยนะครับและขอให้ทุกท่านรับทรัพย์เฮงเฮงรวยๆครับและพบกันใหม่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ